ไปเดินทางต่อเรา ไม่รู้จะเดินไปถึงไหนเนาะไม่รู้ว่ามีกี่ station นะครับ ก็เดินไปตามศึกษาตาม ศึกษาพันธุ์ธรรมชาติเนาะ เราดูซิว่า มันมีอะไรให้เราเดินดูมากถือว่าเป็นประสบการณ์ให้เด็กๆเนาะ
มานั่งสถานที่ที่สาม
เด็กๆมันหยุดอยู่บ้านไม่มีประโยชน์อะไรให้มาเดินป่าดีกว่า
ก็ สถานที่ที่สาม
นะ
สถานที่ที่สาม
ไป เราเดินต่อไปดีกว่า ทำคลิปทำแบบพ่อนี่เห็นไหม สถานีที่สามคืออะไร
น้ำใคร
กรุณาด้วยนะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกัน พลาสติกก็ขยะก็เอากลับไปด้วยนะอย่ามาทิ้ง
ก็
นะ
มันมีดอกไอ้นี่ด้วยเอาไว้โยนขึ้นฟ้าแล้วมันจะหมุนเหมือนเฮลิคอปเตอร์
เขาเรียกอะไร
ไม่รู้
ป่าเบญจพรรณไปต่อ
ไป
ไป
ต่อ
สวรรค์ของสัตว์ป่านะไปดูกันว่าเป็นยังไง คลิปนี้ยาวแน่นอน
นี่สถานที่ที่สี่
ไม่เคยทำคลิปยาวขนาดนี้เลย
สถานที่ที่สี่
เดินตามไป นั่น นี่ครับ เขาลูกนี้ก็จะต่อกันไปนู่นนะ ก็จะไปติดกันกับ เขาสวนกวาง เขตเขาสวนกวางนู่นเลยนะ ถือว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ สองคนนี้ก็เสบียงหมดแล้ว อืม เสบียงซื้อมาไม่เท่าไหร่เลยหมดแล้ว
ก็ซื้อมาน้อย
ไม่ทำไมน้อยหรอกเยอะอยู่ สองคนนี้ขึ้นเขาไปอยู่ติดป่านี่สงสัยจะอดตาย ไม่มีกับกินแบบประหยัด
อืม เหมือนจะเริ่มมีลูกลูก
หืม
ลูกที่อยู่ในรูปแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะเอามาให้พ่อดู
อืมเหมือนจะมีแล้ว
หาเจอเอามาดู หาเจอแล้วเอามาส่องดูมันอยู่ในรูปมีจริงไหม
เนี่ย
อืม
แม่นบ่ แม่นบ่
ใช่รูปอะไร
โอ้แม่นออกไปต่อ
แต่ขายมากเลย
จีนี่ไม่ไหวเลย
อายุจะหา
เสบียงหมดหมดเลยนะ
อายุจะหาลูกใบพัดเฮลิคอปเตอร์
มันไม่มี
เนี่ยป่าใบพัดเฮลิคอปเตอร์
คลิปนี้มา ไม่เจออย่างนะ อย่าคิดว่าจะเจอเสือนะ ถ้าเจอเสือก็ตัวใครตัวมัน เงียบสงบดีมาก
เงียบน่ากลัว
ไม่น่ากลัวหรอกฟรีป่าเขามาพักผ่อน ไม่ใช่ป่าดงดิบขึ้นไปลึกๆขนาดนู้น อันนั้นน่ากลัว
แล้วเวลากลับเราต้องอ้อมกลับไปทางนู้นใช่ไหมเนี่ย
อ้อมทำไมเขามาวันจบกันอยู่มั้ง มันก็จะมาที่บ่าหลวงไง
เสร็จแล้วเดินกลับไปดูน้ำนะ
นี่ สถานีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้น่าจะห้าแล้วแหละ
สี่
นี่ไงห้าแล้ว
ก็ดูสิสถานีที่สี่
ห้าแล้วน่ะ
โอ้มันจะขึ้นเขาไปอีกท่านนี่
ห้าแล้ว
ก็นั่นชี้ไปสถานีที่ห้านี่สถานีที่สี่นี่คืออะไร ก็ดูสิ มันคืออะไร
ภาพเก่าจัง
พวกพยาธิ
เฮ้ย
แมลง ไปเดินต่อ
ตัวเยอะ
นี่ขึ้นเขาชันแล้วนะทีนี้
เราถือไม้ไปด้วยไม่ดี
ถือไปทำไมไม่มีอะไรหรอก อ่ะขึ้นไปเดินนำหน้าไป นักสำรวจ นักสำรวจป่าพกกีตาร์ทุเรศแท้
ที่บอกให้มาพ่อบอกไม่เอากีตาร์มาด้วย
ฮะ สถานีที่อะไร อ่ามีอะไร เพราะว่าพี่ พ่อเห็นแต่ป้าย
นี่เหมือนรูปอยู่ในนั่นเนี่ย
อะไร ไม่ใช่
แบบดิบๆ
อันนี้ทำอะไร
น่ากลัว
สถานีที่ห้า
เริ่มเงียบแล้ว
สมรภูมิแห่งการต่อสู้ เดินต่อไป
ต่อสู้อะไร
ไม่รู้ขึ้นเขาเจอเสือ
ถ้าถ้าเราได้ย้อนย้อนย้อนกลับมากลับทางนู้นเราไม่เอาอีกแล้วนะ
เอาอะไร
มันจะบรรจบกับตรงนั้นไหมเนี่ย
ไม่รู้
กลับเธออยากกลับแล้ว
ไม่ไม่อยากกลับ
เป็นเสือนี่
สถานีที่เจ็ด
นะ
ขึ้นมาเรื่อยๆก็ สูงขึ้นเรื่อยๆนะมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นมาเรื่อยๆนั่งพักก่อนเนี่ยมีที่นั่งพักอยู่ไหม
สถาน สถานที่หกอะไรเนี่ย
ป่าดิบแล้ง ลักษณะป่าดิบแล้ง ไม่เป็นอย่างนี้
พักก่อนไหม
นั่งพักนะ แค่นี้เหนื่อยได้ไงโชว์เรียนลูกผู้ชายอ่ะ ห้ามเหนื่อย เขาจะอ้อมมาทาง หลังน้ำตกนี่แหละ พ่อให้มาเดินออกกำลังกายนะไม่ได้ให้มานั่งเล่น เห็นปะ พ่อก็เหนื่อยแล้ว
ต่อไปก็แปด นั่นไงแปดแล้ว
เริ่มมันเริ่มแบบหลั่นๆ
<laughs> อะไรสิ
มันเงียบแปลกๆ
เริ่มเข้าป่าแล้วนี่คือป่าจริงๆไงพี่
นี่นักบุกแห่ง นักบุกแห่งป่า เราเป็นนักบุกเหรอ
นักบุกเบิก เดินต่อไปเรา
แล้วเรากลับมาจำทางได้ไหม
เออไปตามทางจะไปกลัวอะไรพี่ เออมันไม่ใช่ว่าไม่มีทางเดิน
มาเลย มันจะสุดป่าแล้วอ่ะพ่อ
อืม
เนี่ยมันจะสุด
สุดป่ามันก็ต้องมีวิวที่สูงให้พ่อดูสิ
นี่แหละมันจะสุดป่าแล้ว
มันจะต้องมีภูผาให้ดูนะ
มองไป มันน่าจะมีถึงเก้าไม่ก็ถึงนี่แหละ
อืม ใช่ ไป
ทางกลับเฮ้ยมีเด็กพ่อเจอปูแล้ว
เจอยัง
เจอแล้ว มันจะเจอแล้ว เจอแล้วเนี่ย
นั่นกลับมาน้ำตกเห็นไหมพ่อว่าแล้ว ระวังลื่นระวัง เขาเห็นบอกให้ระวัง อย่างที่แปดเก้า
มีทางให้ลงอีกว่า
เดี๋ยวดูสิวิวสวยไหม
มีทางให้ลงอีก
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวมันตกลงไปโชว์ ระวังลื่น
ไปเดินต่อ
เดี๋ยวพอดูก่อน
จะได้ไปเล่นน้ำ
อย่าลงขึ้นไปเยอะโชว์ นั่งลงเออ ถึงไหนละเห็นไหม หินธรรมชาติเคยเห็นไหมโชว์หินแบบเนี้ย นี่ละหินในเผาในป่าเนี่ย เห็นไหม นี่เห็นเขาเห็นยุดเขาที่สูงยัง
เนี่ยรอยเท้าคน พ่อรอยเท้าคนเมื่อกี้เลยเนี่ย
โอ้แม่นหรอกบ้า
มีใครมีใครมาไกลกว่าเราอีกไหม
อืม
ไปไปต่อ
อ่าตรงนี้เป็นจุดที่ชมวิว ช่วงระดับสูงเนาะ ลมเย็นดีมากเลย อยากชวนเพื่อนๆเนาะโชว์อย่าโดดเดี๋ยวขาหัก ที่อยู่กันนวลเนาะ เดินมาทางเส้นทางศึกษาพันธรรมชาตินะ เดี๋ยวก็จะได้เห็น วิวที่สวยๆเนาะลมเย็นๆนะครับ ก็เดินมาก็ระวังหน่อยเนาะมาหลายๆคนหน่อยอย่าเดินมาคนเดียวนะโอเคไปเดี๋ยวพาเดินต่อ โชว์อย่ากระโดดมันหินนะโชว์นะ ถ้าโดนไปนี่เจ็บถึงกับขาหักนะ มันหินนะลูก
พ่อเร็ว
เอารีบไปใส่
ดู พ่อ
อะไร
หญ้าไผ่เยอะมาก
เหรอ ทุ่งหญ้าสวรรค์นะ
พ่อสุกแล้ว
มีสิงโตเปล่า
สุกแล้ว
ไปเจอสิงโตเด้อ
ไปนู่นอีก
ฮะ
นู่นอีกไกลเลย
โอ้ยบ่ไปดูหรอกไกลกันนะ
สวยมาก
โอ้ทุ่งโล่งไหนพ่อดูสิ
ไปต่อ
นั่นไปนั่งพักตรงนั้นเลยไป
ไปต่อเลย
โอ้โหมันไกลแท้ว่ะ
ไปไปให้สุด
ไปแล้วจะไปถึงไหนแล้วพ่อไม่รู้ดิ
ไปให้สุดต้องไปให้สุด
โอ้ว่างๆเนี่ยพ่อถึงจะพามา นั่งพักก่อน
ไปอีก
โอ้พักเหนื่อยกันครับพาลูกๆมา ก็เหนื่อยอยู่
พ่อไม่ต้องไปอีกแล้วนะ
ขากลับจะกลับยังไงวะเนี่ยฮะ
ไม่
ลองเดินไปต่ออีก
ทางไปไปอีกนู่นนะ
ไปไกล
ไปต่อไหม
ต่อ
ไม่
ต่อ
เดี๋ยวไปอีก station หนึ่งแล้วกัน ถ้ามันไม่วกกลับก็เราก็เดินกลับนะ
ไปต่อกัน
อยากเจอเสือด้วย
พ่อซื้ออย่าเสียงดังไม่ต้องเดิน
ให้เป็นทางโล่งอ่ะ
แล้วพอพ้นพ้นจากหน่อยแล้ววิ่งเลย
เขามาวางหินกันไว้เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว
ทำไม
นักท่องเที่ยวมาเข้า
จะลง
เดินมาเดี๋ยวสิงโตวิ่งมาอีก นี่หินยากแบบนี้เนาะ
อืม ไปติดบ้านตรงนี้
ไปต่อเลยยาวๆเลย
สถานีที่สิบ ไหนวะ เข้าด่านเข้าป่า
เข้าไปดูนะ หญ้าอะไรไม่รู้
โอ้
เฮ้ยมีทางไปด้วย
หญ้าอะไรเนี่ย
อย่าไปนอกพื้นที่นะอุ้ย
แล้วก็ล้ม น่าจะได้วนกลับแล้วแหละ เฮ้ยมันเป็นร่องเนี่ยพ่อร่องเหว
โอ้
ไปดูดิ
มันน่าจะสูงแล้ว
นี่ร่องน้ำทางน้ำตก
ดูไหมน่าจะลึกอ่ะ
ก็ไปดูเอาดิ อย่าไปใกล้นะ
น่าจะลึกอยู่อ่ะ
นี่เห็นไหม เหมือนเหมือนหินหินถ้ำนาคาเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม
นี่นะ พ่อมีน้ำด้วยนิดนึง
เหมือนหินถ้ำนาคาเนี่ย
พ่อมีน้ำด้วย
หินรูปแบบเดียวกันเลยเห็นไหม
มีน้ำแต่ไม่ลึก เนี่ย
ไปลองล้างมือดิเย็นไหม
ไม่ไม่เอาสกปรก
มีน้ำใสมากเลย
ตกบ้าเลยน้ำธรรมชาติ
ว่ามาดูน้ำใสมาก
ดูสีน้ำดิ
ไม่มาพักตรงนี้เย็น
ไปนั่งบนต้นไม้
อย่าลงต้นน้ำในกล้องพ่อเนี่ย
น้ำใสมาก
มีปลาไหม
พ่อดูตรงนี้
อย่าเดี๋ยวขมำลงไปแม่
พ่อดูน้ำตรงนี้ใสมาก
เนี่ย สถานีที่เท่าไหร่แล้วนี่
สิบ
สิบ
ไปไปต่อ
ต่อเลยอย่ายาว
ไปที่ถ้ำนาคา หินแบบเดียวกันเลย
ไป
แต่อย่าอย่าทิ้งนะเอามาเก็บใส่ถัง
ตอนมาไม่กลัวหรอกกลัวตอนกลับกลับไม่ถูก ไปต่อ
สถานีที่
ป่าไปไหน
โอ้แดดแรง
สถานียี่สิบเอ็ดไปทางนู้น
น่าจะกลับแล้วแหละเนี่ยมันน่าจะวนกลับแหละ
เออ
สถานียี่สิบเอ็ดไปทางนี้
มันใช่เหรอ เออนั่นไงทางนั้น
อ่าตามไป วกกลับเห็นไหม ไปถ่ายที่หินเนี่ยเห็นไหมเหมือนหินนาคาเลย ลักษณะเดียวกันเลยแสดงว่า มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ สอนลูกเดินป่า พาลูกเดินป่า อ่าไม่ทำ
อยากกลับมากเลย
นี่มันก็วกกลับเนี่ยโชค
ร้อนอ่ะ
หินเขาปูโนเนี่ยเราไม่เอาหมวกมาเอง
ไม่ที่แรกนึกว่าจะอยู่ตรงตรงน้ำไอ้พ่อพาเดินมามั่ว
พาเดินมามั่วแล้วก็ มาไกลด้วย
อ้าวใครอยากมา
พ่ออะไรอยากมากับพี่ปิโน่อยู่ยังไม่ได้อยากมาเลย
พ่อไม่ได้บอกให้มา
โหดูทางดิ
ยาก
สถานีที่เท่าไหร่เนี่ย
สิบเอ็ด
ไปนี่เลย
ต่อไปสิบสอง
ต่อไปก็ จนถึงนู่น ก็เดิน
นี่กี่สถานี
เนี่ยไปดูตรงนั้นดิพ่อเนี่ยลานหินเนี่ย เนี่ย
เราไม่ เฮ้ยมีคนมาจากนี่ด้วย
อืม นี่ไงล่ะ
มียาก
พักร่มสิโอ้ มันจะไปทางไหน
น่าจะไปกลับนู่น
สถานีสิบเอ็ดไปดูสถานีสิบเอ็ดดิ ถ้าไม่สุดก็กลับแล้ว วิ่งไปเดี๋ยวหลง วิ่งไปกลางห่างคนเฮ็ดหยังโถ
ไปต่อนะมันจะได้กลับแล้วนั่นน่ะ
รู้ได้ไง
มันวนกลับทางเดิมเห็นไหมน่ะมันโค้งกลับมาเนี่ย
มี มีเด็กจับตุ๊กแกกินด้วย
สิบเอ็ดละ เห็นลัง
ทางกลับแล้วเนี่ย แต่ว่ากลับด้านทางเดิมดีกว่า
ไม่ร้านนี้ดีกว่าไกลแล้ว
พันตันไกลเสียเวลายางไม่ไกล
ไปครับ
มาก็เปลี่ยนกัน
ปัญหาทำ
อ่ะถึงแล้ว กลับมาที่เดิมแล้ว
เสียงอะไรวะ
เสียง
น้ำตก
เสียงวนอุทยาน
มันเสียงหมาเมื่อกี้
เสียงคนเล่น กลับมาที่เดิมแล้วเห็นไหมโชค น่า
ไหนต่อนี่
ตรงนู่น
คนก็สรรหาขึ้นไปเนาะ มันเหยียบตีนพ่อเฮ็ดอย่างนั้น
ตรงไปทางนี้อ่ะ
สถานีสิบสอง ประติมากรรม
จะได้กลับแล้วโว้
กลับมาตรงน้ำตกบาหลวงพอดี พ่อจำได้แล้ว
วันนี้เราเที่ยวทั้งวันเลยได้ไหม
อืมลงดีๆ
อยู่นี่จน
เห็นไหมเนี่ยมันที่สูงอ่ะ
อยู่ตรงนี้จนอยู่อยู่ นี่จนถึงบ่าย เดี๋ยวค่อย
ลงดี
ไปกินชาบู ที่
นั่นกลับมาที่เดิมแล้วไป
ทางที่เรามามั้ง
อืม หาน้องไป
นั่นไงทางมาเราเนี่ย
ไม่รู้
นั่นแหละเห็น
ไม่ดึงกระเป๋า
ไอ้ปากนี่เดี๋ยวปัด ไป
หมามีหมาจริงๆนะ
มาจอก
โอ้โหเมื่อกี้ เสียงแรงด้วย
บอกแล้ว
เดินไปเดินไป
มากับจับอย่างคุกเข้าปาก
มีอะไรพ่อจะวิ่งก่อน
นั่นน่ะ
เขาร้องกันนี่เขาอยู่ในน้ำถึงน้ำตกแล้วเห็นไหมโชว์
อุ้ยเขามาเล่นเหรอ
กลัวอย่างอืม
อยากเล่นน่ะ แต่ไม่มีชุด
ไม่ได้ให้เล่นน้ำมันเปียก
มีคนมาด้วย
ร้อนจริงๆ ในสุดเราก็ออกมาจากป่าแล้วเนาะ ออกจากป่าแล้วนะ ได้อะไรมาให้พ่อดูสิ เสบียงก็หมด
เอาขนมมากินดิ
เดินไปกินไปโอ้เนาะ
ขนมขนมมากินดิ
แต่ก็สุดทางพอดีเลย
ทางดี
นี่มีคนมาด้วย
<laughs> เดินตามมา ก็สนุกดีฮะคนนึกว่านึกว่าจะ ไปโผล่เอาโน่นแล้วเขาสวนกวาง อืม
ไปนั่งกินตรง
อากาศดีอยู่
ที่นั่งตรงนั้นไหม
ฮะ
ไปนั่งกินตรงตรงนั้นมีกระท่อม
ไหน
มา
นู่น
มาพี่พี่เสื้อดำคนเดิมที่นั่งอยู่ข้างน้ำตกเลย
กินตรงนั้นไป
ไปปิดกล้อง
เขาเดินมาได้ยังไงหรือตามหลังเรามา
บรรยากาศดีนะ นั่งกับหินนี่ก็เย็นนะ ชอบไหมโชค คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะ ลาไปด้วย วิวสวยๆกับน้ำตกสวยๆกับน้ำตกบ่าหลวงนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากมาเที่ยวนะ ก็ มาได้นะครับที่น้ำตกบ่าหลวงวนอุทยานบ่าหลวงอำเภอกระนวนเนาะ เลยจากอำเภอกระนวนมาประมาณสิบสามกิโลได้นะครับเดี๋ยวนี้ ก็ ให้ชมบรรยากาศน้ำตกไปนะครับก็ลาคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพาไปไหน เดี๋ยวก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับยัง ครับ
น้ำลึกใช่ไหมน่ะ
ลึกสิ
ถ้าลึกถ้าถ้าน้ำมันมาถึงนี่ล่ะก็ลึก
อืม
ลึกกว่าเดิม จมต้นไม้ไปด้วย
อย่ากินเยอะนะชาบูนะ
เอ เอส เอ็ม อาร์
เออไปย่อยมาเรียบร้อยแล้วพ่อ
พอบอกนะชาบู
ถ่ายคลิปไหม
อืม
มากิน
โอ้พอดีขากลับนะเจอร้านกาแฟ สวยมากครับวิวสวยเนาะ ใครผ่านมาทางน้ำตกบ่าหลวงฮะ ก็เป็นกาแฟ ร้านกาแฟบ่าหลวงนะ วิวสวยมากเลย สะอาดสะอ้านมากครับ วิวก็สวยนะครับวิว เป็นไง วิวสวย มีให้ชมนะครับชั้นล่าง หรือไม่ก็ชั้นบนนะ มีจุดชมวิวด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันเราดูจุดนี้กัน อ่าน อยู่ทางเข้าบ่าหลวงเลยเนาะแวะเข้ามาก็เข้ามาเลยเลี้ยวซ้ายมาเลยนะไปเราไปดูชั้นสองดีกว่า พาขึ้นไปดูข้างบนกัน โอ้มีพญาไก่นะ <laughs> โอ้วิวดีมาก มีบ่อน้ำด้วยนะ น้ำเขียวเป็นมรกตเลย โชว์ขึ้นไปถึงไหนแล้วนะโอ้ย โอ้สวยมากเลย วิวสวยมากเลย แนะนำเลยนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยเนาะทางเข้าน้ำตกบาหลวงนี่ ร้านกาแฟ เป็นคาเฟ่นะ สวยสวยสวย สวนข้างล่างนี่เป็นสวนทุเรียนนะ ปลูกทุเรียนไว้หลายเลยมาปลูกทุเรียนไว้หลายต้นมากเลย สวนทุเรียน ไปดูข้างบนต่อนะมันมีสามชั้น <laughs> คนเสิร์ฟ คนเสิร์ฟกาแฟนี่จะ เหนื่อยเหนื่อยก่อนขึ้นมาส่งหรือเปล่าไม่รู้นะ มีหลายชั้นเหลือเกิน โอ้เยี่ยมมากเลย ชอบไหมโจ้ชอบไหม สวยไหม นี่มีปีกเนี่ยไปถ่ายรูปตรงปีกกันนะนะ มีชิงช้าด้วยอันนี้ชั้นบนสุดแล้ว โอ้ปาน วี ไอ พี เนาะแขก วี ไอ พี โชว์ชอบตรงไหน โอ้เยี่ยมมากเลย ลมดีมากเลย มาบนสุดลมเย็นมาก นั่งดีๆไปนั่งดีๆอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันตกลงไปนะลูก เห็นวิวเลยนี่ ตกป่าหลวงอยู่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม วิวสวยมากเลย อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวบ่าหลวงก็อย่าลืมร้านกาแฟตรงนี้เนาะ กาแฟบ่าหลวงคาเฟ่ครับ หายเหนื่อยครับ ค่อยหายเหนื่อยหน่อยหลังจากทำงานแล้วก็พาลูกๆมาเที่ยวหายเหนื่อยเลย ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะไปไหนเดี๋ยวติดตามกันต่อนะ สวัสดีครับ